สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Pangsabsab ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปนะคะช้อปปิ้งจะพาไปซื้อรองเท้า พอดีไม่มีรองเท้าใส่หน้าหนาวนะคะ ใส่รองเท้าธรรมดาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องไปช้อปปิ้งค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า metro ใต้ดินที่นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะที่ DC นะคะ แล้วก็ไปดูที่ช้อปปิ้งนะคะที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะใน Washington DC ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เขามีการ train หมาด้วยนะคะ กำลังเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ มีอะไรจะเมาส์มอยค่ะพอดีที่ DC นะคะ เขาจะไม่มีการโชว์ card แล้วนะคะ วัคซีนว่าได้รับอะไร เหมือนจะเป็นยกเลิกแล้วค่ะว่าให้เข้าผับเข้าบาร์ได้นะคะ ไม่ต้องมีวัคซีน card นะคะ
Minutes on the red line, every 20 minutes on the orange, blue, and silver.
นี่นะคะก็คือสถานี Navy Yard Station จาก Navy Yard นะคะ ก็จะไปอังไคร Navy Memorial นะคะ ก็ 3 สถานีค่ะ
Customers, federal law requires customers to wear a face mask while riding Metro. Please keep your nose and mouth covered in stations, aboard trains and on buses for the health and safety of those around you. For more information,
ถึงแล้วนะคะตอนนี้ ด้านนอกนะคะกำลังจะเดินไปที่ shopping mall ค่ะ ด้านหลังนะคะก็เป็น metro นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นมานะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวก museum นะคะที่เข้าฟรีนะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ไปที่โรงเรียนเก่าของเรานะคะ นี่นะคะก็จะมีคนมาเล่นฟุตบอลนะคะ นี่ ออกมาจาก metro แล้วนะคะ คือไม่ต้องใส่มาสก์ก็ได้นะคะ ก็มีคนมาเดินวิ่งมากอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะดู map ก่อนนะคะว่า shopping mall ของเราไปยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูTrump Hotel ด้วยนะใครอยากเห็น ถ้าเป็นช่วง summer นะคะเพื่อนๆก็จะมีคนมาแถวนี้เยอะมากนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ แล้วก็ต่างชาติที่เขามาเที่ยวนะคะ ถ้าอากาศดีนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู Trump Hotel ถ้าเจอนะ ถ้าผ่าน ด้านนี้นะคะ เดินไปตรงนี้เขาให้ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 8 นาทีก็ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นคนปั่นจักรยานนะ ได้ มันจะมีเลนปั่นจักรยานตรงกลางนะคะ ปั่นได้สบายมากจริงๆ ด้านนี้นะคะ ตรงไปเนี่ยเห็นไหม จะเป็นโรงเรียนเก่าที่เราเคยเรียนนะคะ โรงเรียนเก่าเป็นโรงเรียนภาษาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ตรงเนี้ย ก็จะมีรถบัสด้วยนะคะ ที่เขาแบบเป็นทัวร์ๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น Department of Justice นะคะ น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็น FBI Department หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูให้นะ อันนี้ก็จะเป็น FBI Department นะคะ เนี่ย ใหญ่มาก เย็นมากค่ะเพื่อนๆ เราก็นั่ง metro มาประมาณ3 station นะ ดูด้านหลัง บรรยากาศมันแดดไม่มีนะวันเนี้ย ตอน 4 โมงอะค่ะ และแล้วก็เจอค่ะ Trump Hotel เดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่นะคะจะเป็นโรงแรม Trump Hotel Trump Hotel ที่นี่อ่ะก็ถือว่าใหญ่มากแล้วก็หรูหราหมาเห่านะคะ มากกว่า หลายๆที่นะ นี่นะคะโรงแรม Trump Hotel มีความหรูหราหมาเห่า โอ้ my goodness ลมพัด ฟุดฟุดมาก นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น Trump Hotel นะคะ แล้วเราก็จะเดินไปถนนสายนี้ที่จะไป shopping mall นี่นะคะเพื่อนๆส่วนมากนะคะ พิพิธภัณฑ์ใน DC นะคะ ก็จะ เข้าฟรีนะ เดี๋ยวแป้งจะพาเข้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังนะ เนี่ยนะคะก็เดินไปที่ถนน 12 นะคะ ด้านนี้นะเดี๋ยวพาดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นถนน 12 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะพาไป shopping mall นะ ห้างขายของไม่แพง นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น ร้านขายของที่ไม่แพงนะคะ เห็นไหม ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งรองเท้าก่อนนะ นี่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นของเหมือน clearance นะคะ เป็นของ clearance ก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณภาพดีนะคะ ราคาไม่แพง แต่ว่า ของแบบแบรนด์เนมอะค่ะ ที่เป็นของอเมริกา นี่นะคะก็จะเป็นของ clearance นะคะ ก็ 40 เหรียญเองค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ แต่ว่าสวยมาก เสื้ออย่างสวยนะ เห็นไหมเนี่ย ราคาไม่แพง Sport bra นะคะก็ไม่แพงนะคะ ก็จะมีพวก Nike Adidas แล้วก็ของที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็ยังคุณภาพดีอยู่นะคะ แค่ลดราคาค่ะ ค่ะเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าเมื่อวานที่เราไปซื้อรองเท้าแล้วสรุปว่า ได้รองเท้าแบบไหนนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนอยู่ในนู้นเนาะมัวแต่ยุ่งกับการเลือกอยู่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลือกยากเนาะเราก็ได้มาแล้ว นี่นะจ๊ะก็เป็นรองเท้าบูทแบบยาวมากเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ในราคา 49.97 ก็ตีไป 50 เหรียญนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,600 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะสำหรับรองเท้าเนี่ยบูทยาวแค่เนี้ย แล้วก็ กันน้ำด้วยนะ นี่นะคะ ก็ใส่กับยีนใส่กับอะไรก็ได้นะคะ อยากรู้ไหมราคาปกติเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ อันนี้ใช่ไหม เห็นหรือเปล่า 49.97 ใช่ไหม ลดไป 75% ว้าว ดู material ก่อน นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนกันน้ำอ่ะ นี่ใช่ไหม แล้วก็เป็นหนัง แล้วก็ตรงนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ราคาที่ถูกมาก 49 ลด 49 ลด 75% เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวแกะให้ดู ดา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  มันลดตั้งสองรอบแน่ตอนแรกมัน 200 US ใช่ไหมเห็นหรือเปล่า เอาไปเอามามันลดอีก 50% ก็ 99.99 แล้วล่าสุดลด 75% เหลือ 50 เหรียญ ก็คือ 1,600 นะคะ จาก 6,600 บาท ลดเหลือ 1,600 แล้วคิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่มีคนใส่ได้มั้ง แล้วก็ช่วงนี้มันเขาอาจจะเปลี่ยนแฟชั่นนะคะ แล้วก็ที่เราไปอ่ะ เป็นที่ที่แบบ clearance แล้วก็คุณภาพดีถ้าเลือกดีๆนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดู แบบหนึ่งอึ๊บแต่ว่าใส่กับตัวเนี้ยเราคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคหรอก เพราะมันจะไม่เข้าไง ถ้าใส่กับยีนมันจะเข้าเดี๋ยวค่อยลองในชุดอื่นนะคะ นี่นะคะ มันก็จะข้อยาวถึงนี่เลยนะ ใส่สบายมากเลยค่ะ แล้วก็มันกันน้ำกันหิมะ น่าจะกันหิมะได้ เพราะว่าที่ DC อ่ะ มันหนาว แล้วก็มีหิมะตก ช่วงนี้น่าจะไม่มีหิมะตกแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเข้าสปริงแล้วไง นี่ไงคะ แต่ว่าใส่กับยีนอ่ะ มันจะสวยกว่า เดี๋ยวค่อยลอง ให้ดูใหม่แล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ถือว่าถูกใจใช้ได้ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวหลายๆที่มากเพราะว่า ตอนนี้จะเป็นช่วงหน้า หนาว มันจะเข้าช่วงสปริงแล้วอ่ะ ใกล้จะเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะคะ สปริงเขาก็จะมีอะไรทำเยอะนะคะ ไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็จะไปดู cherry blossom ก็คือดูดอกไอซากุระนะคะ ใกล้ๆตรงนี้แหละค่ะ เราปั่นจักรยานไปก็ได้นะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ แป้งจะเป็นคนค่อนข้างที่จะ active ส่วนมากปั่นจักรยานไปนั่นไปนี่ใน DC แล้วก็ในเมือง เราจะไม่ค่อยอยากใช้ พวก metro เท่าไหร่ เราจะใช้ ปั่นจักรยานแทน เพราะว่า ไม่แพงแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็อากาศดีที่นี่เป็นที่จักรยานที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าแป้งจะพาไปทำอะไรอีกรับรองว่าสนุกมากค่ะ วันนี้นะคะก็ขอลากันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปนะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ